สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Moon Knight กันต่อนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าในวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องน่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับผมที่โผล่ขึ้นมาในตอนที่ สาม ซึ่งเรียกได้ว่าก็ยังไม่ได้เจาะ Easter Egg กันสักทีนะครับ Easter Egg จะมาในวันพรุ่งนี้เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมก็มีจุดที่น่าสนใจแบบให้พูดถึงเป็นแบบประเด็นย่อยๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนั่นเองครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรียกได้ว่าในตอนที่ สาม ของ Moon Knight เนี่ยนะครับมันจะมีช็อตที่ตัวของมาร์กเองอ่ะต้องสู้กับสาวกของอามิดนั่นเองนะครับผมในอียิปต์อะเนาะแล้วก็ในระหว่างสู้กันเนี่ยนะครับตัวของสตีเวนแกลนเนี่ยก็เข้ามาแย่งร่างไปถูกไหมแล้วก็ตัวของเขาเองอ่ะสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็พยายามจะเดินทางกลับไปที่ airport แล้วก็ได้ลงมาจากแท็กซี่ตอนที่มาร์กเนี่ยยึดร่างกลับมาได้พอดีแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับมาร์กเองอ่ะก็ตามไอ้พวกลูกน้องของอามิดนั่นแหละลูกลูกน้องของอาร์เธอร์แฮโร่เนี่ยไปเพื่อเค้นความจริงต่อว่าตัวของอาร์เธอร์แฮโร่นั้นอยู่ที่ไหนกันแน่แต่ในตอนที่เค้นเนี่ยก็ได้ถูกโจมตีจากข้างหลังนะครับแล้วก็หมดสติไปนั่นเองแต่พอรู้สึกตัวใหม่อีกทีเนี่ยก็กลายเป็นร่างของมาร์กถูกไหมแล้วก็กลายเป็นว่าตัวของลูกน้องของพวกอามิดเนี่ยได้ถูกฆ่าตายไปแล้วนั่นเองนะครับตัวของมาร์กก็งงเลยว่านี่คือฝีมือของสตีเวนอย่างนั้นเหรอสตีเวนก็บอกว่าไม่ใช่เขานะครับผมมึงต่างหากละมาร์กแต่มาร์กเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาร์กเองก็ไม่ได้ทำเหมือนกันแล้วใครกันล่ะที่เป็นคนยึดร่างไปในระหว่างที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยกำลังสับสนกันอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยนะครับผมวันนี้เองก็จะมา spoil เรื่องราวด้วยนะครับผมซึ่งมันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้นั่นแหละเพราะว่าถ้าอิงตาม comic เนี่ยมันก็มีทั้งบุคลิกของมาร์คแล้วก็มีบุคลิกของสตีเวนแกรนท์ถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราอิงกันแบบ comic เลยอ่ะมันจะมีอีกหนึ่งบุคลิกหนึ่งนั่นเองนะครับนั่นก็คือบุคลิกของเจคล็อกสลีย์นั่นเองนะครับผมที่ยังไม่ได้ออกมานะซึ่งแน่นอนเลยครับเราก็จะไปอิงกับ comic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ได้เพราะว่าตัวของสตีเวนแกรนท์เองเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนใน comic นะครับเรามาทวนใน comic กันสักหน่อยแล้วกันใน comic เนี่ยมาร์คเนี่ยนะครับผมเป็นเหมือนกับในเวอร์ชันของของในซีรีส์เลยอ่ะก็คือเป็นแบบทหารรับจ้างนะแล้วจากนั้นเนี่ยพอได้พลัง Moon Knight มาเขาค่อยสร้างบุคลิกใหม่ขึ้นมานั่นก็คือตัวของสตีเวนแกลนแต่สตีเวนแกลนในซีรีส์อ่ะเป็นพนักงานในพิพิธภัณฑ์ถูกปะในเวอร์ชัน comic อ่ะสตีเวนแกลนจะเป็นแบบมหาเศรษฐีอะไรแบบนี้นะครับผมคอยรวบรวมข้อมูลต่างๆจากแบบไฮโซสังคมชั้นสูงอะไรแบบนี้นะส่วนในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับมาร์กเองก็แบบคิดว่าเอ้ยเราต้องมีอีกคนนึงละเอาไว้หาข้อมูลแบบตามระดับท้องถนนอะไรแบบนี้ก็เลยมีบุคลิกของเจคเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับโดยเจคในเวอร์ชั่นของ comic เองนะครับเขาเองเนี่ยจะเป็นคนขับแท็กซี่นะครับผมซึ่งทีนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคนขับแท็กซี่ได้เหมือนกันนะครับแต่แบบว่าทำไมเจคถึงมีความรุนแรงมากขนาดนี้แล้วก็หากสังเกตได้เลยเนี่ยเวลาต่อสู้มาร์กเองอ่ะจะไม่ได้มุ่งเอาชีวิตขนาดนั้นนะครับผมคือดูจากหลายๆช็อตเนี่ยบางทีก็แค่ต่อยให้สลบลงไป แต่ดูว่าถ้าเป็นเจคเนี่ยอาจจะโหดกว่ามาร์คหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นบุคลิกที่คอนชูนั้นเก็บซ่อนเอาไว้ในร่างกายแล้วก็ไม่ได้บอกมาร์คหรือว่าไม่ได้บอกตัวของสตีเวนหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็คิดว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนั่นแหละครับแล้วทีนี้เองเนี่ยพอเราเห็นความโหดแบบนี้เนี่ยแล้วเราก็รู้แล้วแหละว่าเฮ้ยถ้าโหดแบบนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่มาร์คอะแล้วในช็อตที่มันเคยเกิดขึ้นมานอกจากนี้เนี่ยมันใช่มาร์คหรือเปล่านะครับผมในตอนที่หนึ่งอย่างเงี้ยที่เป็นการฆ่าเหล่าลูกน้องของอาร์เธอร์แฮโร่จนเรียกได้ว่าแบบมือเนี่ยเปื้อนเลือดไปหมดเลยหรือว่าในช็อตที่แบบว่าขับรถหนีอยู่อะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นเจคแต่แบบว่าถ้ามันเป็นเจคเองอะตัวของมาร์คเองก็ต้องรู้ถึงการมีอยู่ของเจคตั้งแต่ตอนนั้นแล้วหรือเปล่านะครับแต่อันนี้ดูเหมือนว่ามาร์คเองอ่ะน่าจะเป็นคนลงมือทำไปซึ่งอันนี้เองผมยังไม่สามารถตอบคำถามได้นะครับแต่ดูจากเชิงในตอนนี้เนี่ยปริศนาที่มันถูกทิ้งเอาไว้อ่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของมาร์คสเปกเตอร์เนี่ยน่าจะมีอีกสองบุคลิกนั่นก็คือสตีเวนแกลนแล้วก็เจคแล้วรวมไปถึงนะครับผมหากเราย้อนไปดูในฉากตามรูปที่ผมได้ใส่ลงมาเลยเนี่ยนะครับในตอนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะแล้วแบบมันมีเงาสะท้อนของตัวเองมามันก็มีสองเงานะครับเท่ากับว่ามันเหมือนมีตัวละครเนี่ยสามคนถูกไหมมันมีสตีเวนมีมาร์คแล้วก็มีเจคด้วยนั่นเองครับซึ่งถามว่าเจคเนี่ยผมคิดว่าจะออกมาในตอนไหนนะครับผมก็เรียกได้ว่าผมคิดว่าเจคเนี่ยน่าจะออกมาในตอนที่ห้าหรือไม่ก็ตอนที่หกนั่นเองครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะออกมาเมื่อไหร่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยแล้วอย่างดูรูปนี้สิครับผมในแบบว่าตอนที่เป็นเหมือนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เห็นป่ะตัดออกมาเป็นสามหน้าเหมือนกันนะครับก็เท่ากับว่ามีสามคนหรือเปล่าก็จริงๆก็เหมือนจะบอกใบ้กันมาอยู่แล้วนะหรือว่าอย่างในโปสเตอร์เองนี้เนี่ยคือเจคเองอ่ะอาจจะไม่ได้มีร่างที่เป็นแบบใส่ชุดเป็นสูทเลยอะไรแบบนี้อาจจะเป็นร่างเนี่ยในชุดนี้แหละนี่นี่คือชุดของเขาเนี่ยแหละในเวอร์ชันของเจคนะครับผมอาจจะไม่ได้มีหน้ากากปิดหน้าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวยังไงคงต้องรอดูกันนะครับผมแต่ผมคิดว่าแทบจะฟันธง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ว่าน่าจะต้องมีอีกหนึ่งบุคลิกนั่นก็คือตัวของเจคอยู่อย่างแน่นอนยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงจะมาพูดถึงบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งที่เราได้แบบสังเกตกันมาในซีรีส์ Moon Knight กันละกันนะแล้วเดี๋ยวไว้ในตอนหน้านะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องของ Easter Egg กันกับ Moon Knight นั่นเองนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ